ໂອ້ ເດັກນ້ອຍໂດດຮຽນພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍໂດດຮຽນ. ເອີ້ນມາເອົານີ້ ໂດດຮຽນນີ້ສອງຄົນນີ້. ແມ່ນບໍ່?
ຕາລາງກໍມີໃຫ້ເບິ່ງ.
ໄດ້ໂດດບໍ່? ແວະຊື້ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ ແລ້ວກໍເຂົ້າຈີ່ໃສ່ນົມ ແລ້ວກໍຕຳນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງແຫວ່ງປີ້ງໄກ່. ມື້ນີ້ແດດ ຄືແດດແຕ່ກໍບໍ່ແຮງປານໃດ ແດດຄຶ້ມໆ. ເອົານ້ອງແມ່ເດັກໆ ນາງລຸງ ເອົານ້ອງ. ພຸ້ນ ເມກຄຶ້ມມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຈັກຊິຕົກຫຼືຈັກຊິອີ່ຫຍັງ ຝົນນີ້ກໍເດ້.
ໃຫຍ່ມາເປັນກະເທີຍ
ເອີ ຢ່າຫ້າມເວົ້ານ້ອງ ກະເທີຍກະເທີຍໄດ໋. ບະ ຫ້າມເວົ້າໄປທົ່ວທີບນາງ. ເອີ ເພິ່ນຫັ້ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ດອກພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແລ້ວຖອດ ເອີ ບໍ່ໄດ້ໃສ່. ນີ້ເຂົ້າຈີ່ຊື້ປະຈຳ ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ ເຂົ້າຈີ່ ຄືເຂົ້າຈີ່ວຽງຈັນນະນະ ເຂົ້າຈີ່ກ້ອນຍາວໆໃຫຍ່ໆ ແມ່ນບໍ່ລຸງ? ໂອ້ ນາງອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ຈັກເຂົ້າຈີ່ວຽງຈັນ ກ້ອນໃຫຍ່ໆ.
ແມ່ນ.
ກໍຕ້ອງເຫັນໃນຄລິບເຂົາເຈົ້າຖ່າຍ ບໍ່ເຫັນບໍ່ ບັກຫຼວງບັກຫຼາຍ. ເອົາ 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 ແລ້ວ ຈະໄດ້ກິນແລ້ວເຂົ້າຈີ່ຫະ ມື້ເຊົ້ານີ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ມາຍັງບໍ່ທັນເປີດເດ້ ຄືວ່າເປີດຈັກໂມງວະ? ແມ່ນບໍ່? ຄືວ່າຫາປິດບໍ່ ຫຼືແນວໃດວະ? ໂອເຄ. ຖຽງແຕ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ່ງໄປທາງອື່ນຊະບໍ່. ນີ້ເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ ຮຽບຮ້ອຍ ກ້ອນ 20 ພັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມີໃສ່ນົມ ມີໃສ່ນົມຂອງຕາເມກກ້ອນໜຶ່ງ. ແມ່ນຫຍັງ ແມ່ນຫຍັງ?
ຊອງຂະໜົມຮຽນ.
ເອົ້າ ເບິດແລ້ວແຫຼະ. ເອົາເບິດກັນ ຄືຫວງເບິດນະ.
ມັນຈັບໄປແລ້ວ ຄືແຂງແທ້.
ໂຫ ບີກະບີແນວນັ້ນ ບີໂຕມັນມີນົມໃຫ້ນ້ອງກິນແດ່.
ມີນົມ.
ເອີ ຮະ ເອີ ຕາມຮ້ານຕຳແຊບ <laughs> ສັ່ງອັນຕຳເຂົ້າປຸ້ນນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເອີ ຕຳຫຍັງເກາະ?
ຕຳເຂົ້າປຽກໃສ່ຕີນໄກ່
ຕຳເຂົ້າປຽກຕີນໄກ່.
ຕື່ມນ້ຳກິນນີ້ກໍເລີຍອັນນັ້ນ ເລີຍຊ້າແດ່.
ມາສັ່ງອັນເຂົ້າຈີ່ລົດຫອມແທ້ໆ ກໍເລີຍອັນຊື້ນຳເພິ່ນຊະພີ່ນ້ອງ ຮ້ານສາວຕຸກຕາ.
ຂາຍລາບຂາຍຫຍັງເດີ.
ໂອ້ຍ ຮ້ານຂາຍລາບຂາຍກ້ອຍ. ຈະຂາຍໜ່ວຍເທົ່າໃດໄຂ່ລູກ?
ໄຂ່ລູກໜ່ວຍ 7 ສາມໜ່ວຍ 20 ເວີຍ. ເອົາບໍ່?
ເອົາສາມໜ່ວຍ.
ลุงกินบ่มันนี่ลุง
มัน10,000
ลุงลุง มันกินบ่ โอ้ยดีดีดี
นี่แคบหมูแซ่บ
บ่เสียเงิน บ่เสียเงินดีดี แคบหมู
สอนเขาในพวกเอื่อย
ฮะ
สอนเขาในพวก เอาอลีเลย
<laughs> ถ่ายรถน้ำมันกับไล่รถเลย
ถ่ายเวลาเขาตำเขาอย่างนี้นะ เอาลง
ไล่สดเลย
เอาสดเลยบอกเอาลงติ๊กตอกเอาลงเฟซลงเฟซคือแบบเป็นกระสารายได้วะ
รายได้เบิดเดียวนี่ฮะมีรายได้เบิด
จะตั้งได้ตั้งมาไหน
หอมมะลิเนาะปลาแดกเจ้าเนาะ
หอมปะ
เตอ
หัวบ่ฮะตะกี้เขาขายอยู่กลางคืนนี่เลยเอ้ยหลายปีแล้วแต่
บ่ ตี <laughs>
เขาอะไรง่ายมาอยู่นี่ซื้อ พากันเซาเด้
ได้แล้วหอมและแซ่บแล้วล่ะ ได้หัน
มุมกว้าง
เอาปาก
อืม
เอาไปเอาอันน่ะ
เอาเนี่ย
แซ่บบ่เขาจีปะเตพี่น้อง ควานก่อน20,000เพชรบ่ เพชรน้ำ
หนังคนอื่นได้
ก็กรอบได้
มาช่วยเหลือตัวเอง
เบิ่งมาเห็ด เบิ่งมาเห็ด แม่ละว่าเจ้าบ่อยากเขาจีปะเต้แม่ก็เลยสั่งนมให้ อันนี้อ่ะ
มันคือเหลืองนั่น
น้องได้แกะอ่ะ เดี๋ยวก่อนนี่เด้อของเจ้าเด้อลูก
ไปก่อนเด้อ กันนะ
มาพี่น้องกิน ตำน้ำข่อยเด้อ
กินจะใส่
อย่าน้อง เดี๋ยวใส่ตู้ให้น้อง มาถ่ายรูป ตำข้าวเปียกตีนไก่40,000หอมปลาแดกเรา จนเห็ดนึกไว้ซื้อ ทีหลังเอาจานให้แม่อีกนะใส่ผักไป พอดิน เขาแยกมาเนาะพี่น้อง เผ็ดได้ฮะ เผ็ดได้หากิน เอาไปใส่ขยะ โอ้ย แตกเลยลูก คอยวาง ชุบ นี่เอาถุงนี้ไปนำ บ่กินนำแม่บ่เลย
อย่างเป็นตาที
กิน เอาจานห้องมาให้แม่เนี่ยจานน้อยๆนะ ไข่ลูกก็ฮ้อนๆได้นี่ เออ เอาไปนี่ อ่ะเอาไปอีก ชิมก่อน โอ้ยคีบก็บ่ได้เนาะโอ้ยตะเกียบนี่ก็ดีเนาะ อืม กัด กินทั้งใส่นมกินทั้งปาเต้
เผ็ดไหมจ๊ะ คงบ่เผ็ดดอกเนาะ
หาหมากได้นี่ลุง ยังเผ็ดเลย เผ็ดน้ำแม่นะปากแม่มันโพงโพงทางในอะห้อนในเขาเอิ้น
เอาก็ไปนอนนะ
หึ
แต่ตอนนี้มันใกล้เช้าแล้ว แต่ว่าต้องกินน้ำ
อืมจะได้
ปิดโช
สู้ๆเขาตั้งหน้าไปใส่ ตั้งยังอยู่
โอ้แม่มักกินข้าวจี่ปาเต้ซะเนาะ ซั่นแม่ก็บ่เอาใส่นมมาเด้ อืม
หย่อหันแล้วอะไร
หึ
หย่อแค่
เดี๋ยวแซ่บอ่ะ เมกมักขจีปะเต เออแมวนี่ขายหน้าขายตาอีกแล้ว เกลือจนอิ่มแล้วมื้อเช้านี่กะเขาเต็มเหรอ
ท้องยังป่องเลย เวลาบริเจ็บปวดท้อง ท้องก็ยังกิน พอเอาใหายกินผัดบ่กิน
เมียวจะมาขายหน้าเมียว เกลือจะจนอิ่มป่ะ ลุงรถพายไปเบิ่งดู
ไปบักเดียว
แซ่บเด้อตำนี่เด้อ เสียกินคนเดียวพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วบ่ได้เว้าหยอกๆไป ไข่ลูกอ่ะ จับกินเองเลยเด้อ แม่ก็อยากกินนะลูก โอ้ยแม่ใส่เจ้าอีกในลูกเอ้ย บวงน้อยลูก บวงน้อยกับถ้วยน้อยๆนะมา ใส่แก้วนะ
นี่แม่บ่กินกาแฟเลยดิ
กินไม่กินคู่มือ
เอาพวกคนกิน
มาเด้อมากินตำนำกันนี่ ลูกใหญ่เลยค่ะ ลูกใหญ่โพด เอาขนออกก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกมันใหญ่โพด ปลาแดกว่าแซ่บเว้ย โอ้ย ไม่ถูกนะจ๊ะ หุนหวยเด้ โอ้ย สิได้กินบ่นี่ หืม กินอะไรนี่ กินขยะกองอยู่ข้างหน้า น่าเกลียด เห็นเหรอ น่ะ
หักไปแล้ว เป็นหยังบ่เป็น
จัก เมียวเมียวเมียว อย่ามาวนเมียว ตัวนี้เป็นหยังเนี่ย ตัวนี้เน่าบ่ ตัวนี้เป็นไข่แบบใดวะ โอ้ บ่ค่อยได้เรื่องปานใดเด้ไข่นี่ เป็นผู้เดียวบ่เบิด คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจที่มารับชมจ้า